อุเบกขาลงแล้วฟังไปด้วยนะ หูฟัง ตาเพ่ง ตาตั้ง หูฟัง ปากว่า ใจจดจ่อนะ ใจจดจ่อเพ่ง แล้วก็จะเป็นหนึ่งเดียว เมื่ออะไรที่มันเป็นหนึ่งเดียว มันก็สำเร็จได้โดยง่าย เขาเรียกว่าเอกายคตาจิตนะ จิตก็กลายเป็นหนึ่งเดียว เข้าใจหรือยัง มันก็เข้าใจง่ายๆ ถ้าเราไม่ได้มาเพ่งก็ไม่ได้เข้าใจ ต่อจากนี้ไปให้อธิษฐานดังกล่าวเลยนะ เริ่มเลยนะ อาตมาจะสวดมนต์จนกระทั่งจบ พอจบแล้วก็สาธุดังๆ เลยนะ พร้อม เพ่งไปที่ช่องไฟหรือไปที่อุโบสถก็ได้ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิเตโช ชโย นิจจัง สิทธิลาภัง ภวันตุเม ภวันตุเต ด้วยอำนาจบุญกุศลที่ข้าพเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกา ได้ร่วมกันสร้างและบำเพ็ญกันมาแล้วหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์ เป็นปุเรนชาติมาถึงปัจจุบันชาติ จงมาเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยสนับสนุนส่งเสริมให้ข้าพเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกา เจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญประทานพรให้พวกเราได้เงินได้ทองได้ข้าวได้ของ ได้สมบัติพัสถานทรัพย์ศฤงคารทั้งสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์ โลกิยทรัพย์เป็นโลกุตตรทรัพย์ ยศถาบรรดาศักดิ์ ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน สุขภาพอนามัยแข็งแรงสมบูรณ์ โชคลาภ อำนาจวาสนาบารมี ขอให้ท่านจงมาประสิทธิให้รีบบังเกิดขึ้น